สวัสดีครับกัน LINE คุกกี้รัน มารีวิว คุกกี้กันบ้างครับ รีวิวเรนเจอร์ไปเยอะแล้ว ตัวเรนเจอร์ก็อยู่อีก channel นะ ตามไปดูได้ แต่พูดถึงคุกกี้ก่อนครับ Kiwi Biker Gang ครับ ก็เข้ามาสักพักแล้วล่ะ ก็ ยังไม่ได้ทำเลยก็เล่นไปจนพอ คล่องมือแล้วก็มารีวิวสักหน่อย ตัวนี้ก็คือ ง่ายประมาณมัน มีเกล็ดบนหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่พอถึงเวลาสักพักมันก็จะขึ้นขี่มอไซค์ครับ ก็ทำให้เหมือนประมาณว่าวิ่งเร็วขึ้นครับ เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น แล้วถ้าเก็บ ประมาณว่าถังน้ำมันมั้ง ก็จะพุ่งไปข้างหน้าครับ มันก็เก็บได้โอกาสเก็บ 5 ถัง ก็คือเหมือนเพิ่ม speed ขึ้นไปอีกครับ ชั่วคราว ชั่วครู่ แค่นี้แหละ ส่วนเพชรครับ ทำอะไรได้วะ Kiwi bird นกกีวี นกกีวีมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ นี่มันผลกีวี สร้าง giant เยลลี่ กีวี flavor แป้งเหรอ เยลลี่ขนาดใหญ่ครับ สุดๆกินแล้วตัวเราจะใหญ่ขึ้นมั้ง แล้วก็เปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้กลายเป็น กีวีอะไรเขียวๆด้วย โอเคครับไปดูกันดีกว่า สมบัติก็ใส่กากๆไปนะ ก็ไม่กากหรอก ก็กากก็ได้ ภาพไม่ตรงกับเสียงก็ขออภัยด้วยนะ แต่มันคงกระตุกแหละ นี่ฮะ เก็บแล้วเนี่ย เปลี่ยนสิ่งกีดขวางไม่เย็นเป็นไอ้เขียวๆเนี่ย เรียกอะไรดีล่ะ แล้วเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นด้วย มีแกะบนหัวครับ สำหรับตัวคุกกี้ เกรดเต็มก็จะขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ มาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ด้วยได้เก็บแน่นะเนี่ยมีถังน้ำมันเล็กๆเนี่ย มันจะอยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็อยู่ข้างบนด้วย นี่ข้างบนก็โอ้พลาดเลย ภาพกี่อันวะเนี่ย พอลงจากมอเตอร์ไซค์เก็บไปก็เท่านั้นนะครับ โอ้เนี่ยชอบมากเลยสีเขียวสดใส แต่ตัวใหญ่อีก เอาไปดัดแปลงกันเองครับ มาแล้วอ่านอยู่ล่าง โอ้กระโดดข้ามป่าวะ ข้างบน ข้างล่าง ทันไหมทันด้วยครับโอ้แสดงว่าเก็บครบ มีทั้งหมด5อันนะครับ ก็คือถ้าเก็บไม่พลาดเลยเราจะ ได้เก็บอันที่5ด้วยครับ แต่ถ้าพลาดอันไหนก่อนหน้านั้นไป1อันก็จะ อาจจะลงจากมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะได้เก็บอันที่5โอเคครับตัวใหญ่อีกแล้ว มันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะไม่ต้องพะวงอะไรเลย อันนี้ชอบตอนเก็บถังเนี่ย ชอบกดกระโดดซ้ำด้วย จะได้ดูมันเหิน เอ้ย อีกถังไป โอ้ตัวใหญ่อีกรอบ เล่นง่ายครับตัวนี้ เพลิดเพลิน รู้สึกภาพกับใกล้เคียงกับ เสียงนะ คือเชื่อมต่อจาก มือถือครับไปสู่คอมแล้วก็บันทึกภาพ ก่อนหน้านี้รู้สึกเห็นมัน ทันไม่ถึงเก็บยังไงเนี่ยอันนี้อยากเก็บจัง ผู้ดาวเก็บก็แหลกอีก เฮ้ย slowly อะไรเล่นอะไรก็ slow เล่นตัวนี้ไม่ต้องติด speed มากก็ได้นะครับ มันไวอยู่แล้วล่ะ อึชครบ เอาไว้เล่นตะลุยด่านได้ด้วย ตะลุยด่านก็คือ ไปด่านไกลๆได้ไง ขอไปพักไอ แบบ เกาะ3อ่ะมันชอบให้เราไปด่าน8ถึงจะได้ของรางวัลใช่ไหม ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ มันพุ่งได้ไกลดิโอ๊ย ชอบกระโดดข้าม ก็บอกแล้วชอบเหิน เอ้ย วันนี้พอพลาด1อันเราจะไม่ทันอันที่5นี่ครับต้องเล่นได้แค่เกาะ2อะไม่อยากไปเปรี้ยวเกาะ3เจอผู้ดาวเข้าไปโอ้โห แต่ combo กันอย่างนี้เหมือนเป็นอมตะได้เลยนะเนี่ย ก็คือพอหมดจาก ลงจากมอเตอร์ไซค์เสร็จก็ได้ผลกีวีทำให้ตัวใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อึชทันครบ โอ้สมาธิดีครับ พยายามกดแต่ประจำเลยนะโอ้ยสโลว์ทำไมเรา ข้อดีของคนเครื่องช้าสำหรับเกม LINE Ranger ก็มีนะ ทำให้สุ่มอะไรได้ง่ายขึ้น <laughs> ข้อเสียก็คืออย่างนี้นะครับ กระตุก ตายข้ามอีกแล้ว คนชอบเหิน โอเค ไม่ได้เสียอะไรนะครับ มือไปโดนปุ่มโฮม โอ้ยพลาดเลย เราพยายามจะมองจอไงแต่นิ้วเรามันบังจอ เราก็ขยื่นนิ้วหนี ขยื่นไปจนถึงปุ่มโฮมเลย อึช เขาบอกนะว่าไม่เซียน ดูเพลินๆแล้วกัน อยากดูเก่งๆไปดูพี่บิ๊กครับพี่บิ๊ก มองเห็นถังเลยไม่เห็นถังเลย โหเก็บกล่องทันนะโห ไม่ทันครับ ถึงจะมีสปีดยังไงถ้า เก็บผ้าสักถังก็คือจะไม่ถึงถังสุดท้ายแน่นอนครับ โอเค ยากๆเนี่ยชอบครับ ตอนยากๆเนี่ยชอบให้มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเราจะได้ง่าย แต่อันนี้ไม่ชอบตรงสีสันมันนะครับ หลง ไม่รู้อะไรเป็นอะไรป่ะทันโอ้ขึ้นด้วย โอ้อีกนิดเดียวก็ได้โบนัสหมีละ เอ้ย มือเล่นไปปุ่มโฮมอีกอะ ไม่ได้สักลูกเลยเหรอโอ้ยโหไปสักข้างบนเลย จัดไป ถึงตัวใหญ่ก็ใช่ว่าจะเก็บถังได้นะครับ หมายถึงถังข้างบนอะ โอ้ มัน slow motion ดักจังหวะยากเลย โอ้โหสีสันสดใส อยากกระตุกได้ไหม เปลี่ยนร่างสักทีสิลูก ถังบน ถังบนอีกแล้ว ถังบน ล่างมาสิครบไหมอีกถัง โหออกจากถังบนเก็บยากสิ โอ้โหอิ่มอร่อยครับ โอ้โห สีเขียวสดใส เค้กคืนชีพ ผมเล่นไปอยู่แค่นี้นะคะแนนไม่ท็อปหรอก ตาหนึ่งมันนานไงครับกี่นาทีกว่าจะจบตา20 นาทีวันหนึ่งเล่นได้กี่รอบเอง ก็เลยไม่ค่อย เอาดีทางนี้เท่าไหร่แต่ก็ชอบเล่นอยู่ ว่าภาพกระตุกก็ไว้คุยกันทีหลัง อยากจะมีคลิปบ้าง ทันไหม เดี๋ยวกระตุกโหกระตุกโคตรเลย ตัว E ตัว E ตัว E ได้ไหมโอ้ได้ด้วย ภาพไม่ค่อย smooth ใช่ไหมครับ ในจอนี่ ในมือถือปกติครับ แต่พอลิงก์ภาพไปตรงนู้นมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พลุโอ้โหตัวกระตุกเลยนี่ว่ะ แต่ก็ชอบนะสะใจเลยเห็นพลุกระจาย โอ้เขียวๆมาแล้วข้างบนข้างบน โอ้เลยเสร็จเลย มาไกลพอๆกับตัวหมาป่าเลยครับโอ้ย อ๋อ โดนทุบตายตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคครับ ดูซิเดี๋ยวมันจะค้างอยู่แป๊บหนึ่ง ก็คือก็เหมือนแปลงร่างได้อะแต่เป็นการแปลงร่างแบบขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว ถ้าเก็บถังกีวีอะไรได้ก็จะเร็วขึ้นอีกนิดนึง มีโอกาสเก็บ5ถังถ้าไม่เก็บไม่พลาดเลยก็จะ ได้ครบก็แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็กีวีสัตว์เลี้ยง นกกีวีนี่ก็กินแล้วเสกเยลลี่ที่กินแล้วตัวใหญ่แล้วก็เปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้เป็นกีวีด้วย โอเคครับแค่นี้แหละ รวมร่างกันก็ combo โบนัสก็อย่างนี้แหละ Energy เดินเลือดลดช้าลง 15% โอเคครับสวัสดีครับค้างอีกแล้ว